สวัสดีครับ มีหลายท่านที่ถามเข้ามานะครับว่าเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมและก็แบตเตอรี่ฟอสเฟตได้ก็มีรุ่นนี้นะครับผมเป็นของ FOXSUR นะครับ นี่รุ่นนะครับชาร์จ 7 ขั้นตอนนะครับผม เป็น smart charge นะครับตัวนี้นะครับ ผมมีแบตเตอรี่ ที่ประกอบใช้เองนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ จะมีแผงวงจรอยู่ตรงนี้นะครับ แผงเล็กๆนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็มาที่โหมดลิเธียมนะครับ มาที่โหมดลิเธียมนะฮะแล้วก็ให้เรานะครับนำขั้วบวกคือสีแดงนะครับ ก็ไปคีบที่ ขั้วบวกก่อน คีบขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขั้วลบครับ โอเค เครื่องก็จะทำการชาร์จ ให้อัตโนมัตินะครับ ก็มาดูนะครับว่าตอนนี้นะครับเครื่องชาร์จอยู่ที่ 1.6 แอมป์นะครับ ปล่อยมาที่ 12.4 โวลต์นะครับ นะครับ 30 องศานี่หมายถึงตัวเครื่องนะครับผม อุณหภูมิของตัวเครื่อง แล้วก็ พัดลมนะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ ในกรณีที่เครื่องเย็นพัดลมจะไม่ทำงานนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ ในกรณีที่ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเต็มนะครับ ถ้าขึ้นว่าเต็มนะครับนี่ขึ้นคำว่า FUL นะครับ คือ full นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปอีกตัวหนึ่งจะขึ้นคำว่า off นะครับ คนละรุ่นกัน นะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์มอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ไม่เกิน 120 แอมป์นะครับผม ครับผมก็ชาร์จอย่างนี้นะ แบตเตอรี่ที่เราประกอบ เครื่องจะทำการตัดเองนะครับ ไม่ต้องห่วง ดูแอมป์ที่จ่ายนะครับ แอมป์ไม่เยอะครับ 1.2 แอมป์เอง นะครับ โอเคครับ ท่านไหนมี ข้อสงสัยก็ทักมาได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมจากทางร้านนะครับสวัสดีครับ